โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัว iPhone SE2 นั่นเองนะผมในปี 2025 นะครับกลางปีแล้วนะผมก็เวลาอย่างรวดเร็วเลยนะครับแป๊บเดียวก็กลางปีแล้วเนาะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านะคือในราคานี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะถูกมากๆแล้วนะผมเพราะว่ามันก็นั่นแหละเนาะมันมี SE3 นะครับแล้วก็ไอตัวซีรีส์ใหม่เนาะ iPhone 16e นะครับมาแทนตัว SE3 นะครับก็เลยทำให้ราคา SE3 ตกลงมาเยอะมากๆเลยนะผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย SE2 มันก็ถูกมากๆแล้วนะผมตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละนะครับประมาณแบบ 4-5 พันอย่างงี้ซื้อได้แล้วนะผมแต่ตอนนี้ก็น่าจะสักแบบ 4,000 ต้นๆอะไรอย่างงี้เนาะโอเคครับ รอบๆตัวเครื่องเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนาะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจำได้เนี่ยคือเครื่องนี้ฝาหลังแตกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตแล้วกันเนาะว่าเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ใช้มาแบบโอ้โหเกือบ2ปีแล้วแหละเนาะผมสำหรับเครื่องนี้เนาะโอเคอย่างแรกนะครับที่ผมเจอปัญหานะครับมันไม่รู้มันเรียกว่าปัญหาไหมเนาะก็คือแบตมันเสื่อมนะครับเนี่ย เห็นไหมว่าด้านข้างเนี่ยมันจะพองกว่าปกตินิดนึงนะผม และนี่ยิ่งติดฟิล์มด้วยไงมันเลยแบบรู้สึกได้เลยอะว่ามันพองแล้วนะครับคือแบตมันอยู่ตรงนี้ไง แบตเตอรี่มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็พอแบตมันพองปุ๊บเนี่ยผมเจออาการหนึ่งนะผมซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้คาดคิดสักเท่าไหร่นะครับก็คือเรื่องของจอใบนะผมอาการมันจะเป็นแบบนี้เห็นนะ มันจะเป็นจุดขาวๆนะผม มันมองไม่ชัดนะพอซูมมันมองไม่ชัดเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยจุดขาวจุดนึงแล้วก็จุดตรงกลางอีกจุดหนึ่งนะผม ไม่รู้จะทำไงให้มันเห็นเนี่ย ประมาณนั้นแหละประมาณ2จุดนะผมอันนี้จุดใหญ่กว่าแล้วนะครับจากตอนแรกในจุดมันเล็กแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบตเสื่อมหรือเปล่าเนาะแบตมันพองนะครับทำให้ดันจอแล้วก็เป็นจอเป็นใบนั่นเองนะผมคืนนี้ก็ต้องทำใจนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ยังไงซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้อัปเดต iOS เลยนะครับก็คือเป็น 18.0 นั่นเองเนาะคือเป็น 18 ตัวแรกที่เป็นตัวเต็มนะครับ ก็ใช้จนถึงทุกวันนี้เลยนะผมตอนนี้ก็ 18.5 แล้วนะ เร็วมากนะครับแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียว iOS 19 เนาะก็ใกล้แล้วอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับเดือนหน้านะประมาณเดือนหน้าเนาะผมก็มาแล้วนะครับโอเคส่วนความจุเนี่ยอันนี้นะครับก็เหลืออยู่3กิกเนาะเดี๋ยวซูมให้มันชัดๆนะครับนี่เห็นไหม3กิกเท่านั้นเองนะผมความจุเครื่องเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ที่59นะครับใช้ไป59นะผมตีเป็น60กิกนั่นแหละนะครับนี่เห็นไหม เยอะ เยอะหมดเลยโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับภาพมันอาจจะดูสวยขึ้นใช่ไหมเห็นไหม นั่นก็คือนะผมคือตอนนี้ผมใช้ตัว iPhone 13 Pro ถ่ายนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ถ่ายในความละเอียด Full HD เนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้คือเลนส์ 1x นะผม 0.5 ประมาณนี้นะครับนี่ 0.5 กว้างๆเลยนะครับ แต่ว่านะผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่งงเหมือนกันนะคือนี่ผมถ่ายใน Full HD ไงแล้วทีนี้นะครับ ซูม 3x เนี่ย เห็นปะมันยังใช้เลนส์หลักอยู่ มันยังไม่ใช้เลนส์ซูมของมันนะครับ เห็นปะ รอยต่อ 3x มันไม่มี เพราะมันใช้เลนส์ 1x นั่นเองนะครับ ในการซูม 3x <laughs> ระยะมันไม่ไกลพอนะผม อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่อันนี้ 1x เนาะ 3x นะครับ มันไม่ไปอ่ะ นี่ไง อันนี้คือเลนส์ 3x 1x 3x ประมาณนี้ เนี่ยมันไม่ค่อยเปลี่ยนเลนส์นะ ยาก นี่เปลี่ยนแล้ว ไม่เปลี่ยน เปลี่ยน <laughs> คือพอเป็น 13 Pro เนี่ย ผมว่านะ มันรู้สึกว่าเลนส์ 3x ของเขาอ่ะ มันต้องมีระยะที่ค่อนข้างไกลเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัว iPhone 12 Pro หรือว่าพวกแบบว่า 11 Pro อะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนั้นมัน 2x นะครับ และระยะที่สามารถเข้าใกล้ได้เนี่ยมันเยอะกว่านะครับ มันเข้าใกล้ได้เยอะกว่านะผม สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ทันทีนะครับ แบบถ่ายอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับ ระยะประมาณนี้ เนี่ยไม่ยาวเลย <laughs> แค่นี้เอง แต่ 13 Pro เลนส์มันค่อนข้างใหญ่อะเนาะ ทำให้โฟกัสใกล้ไม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ โฟกัสใกล้ได้เท่าไหร่ เนี่ย <laughs> เบิร์ดอะ 1x นะ นี่ 1x แต่ข้อดีเนาะ ก็คือ 0.5 เป็นมาโครแล้ว เห็นปะ ด้วยความที่เป็นมาโคร โอเคเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องจอเนาะ ประมาณนี้เนาะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะผม โอเค อ่ะ เรามาถึงเรื่องโซเชียลมีเดียกันนะครับ Facebook นะผมก็ยังลื่นอยู่นะครับ ยังถือว่าลื่นมาก ด้วยความที่หน้าจอมันเป็น 60 เฮิร์ตซ์เนาะ มันก็อาจจะไม่ได้เหมือน 120 นะครับ YouTube นะครับ YouTube เนี่ย โอ้โห ก็สบายนะครับ ยังใช้งานได้โอเคอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้นะครับ อย่างที่ว่าไปนะครับ คือใช้มานานมากๆแล้วนะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยก็มีอาการแบบสมมุติแบบว่า 5% เนี่ยดับเลยนะครับผม หรือว่า 1% แต่ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เครื่องนี้นะครับ 1% จะดับปกตินะครับผม แต่เวลาดับเนี่ยมันจะดับแบบปุ๊บ มันไม่ได้แบบค่อยๆดับอะ <laughs> มันดับแบบกระพริบไปเลยนะครับ แบบปุ๊บ แบบตกใจอะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบตเทียบด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ส่วน TikTok นะครับ TikTok ก็ยังลื่นนะครับ ยังลื่นอยู่ สบายนะครับ สบาย โดยรวมถือว่าลื่นนะ ยังโอเคอะ ส่วน IG เนาะ IG เนี่ย ก็ยังลื่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังใช้งานได้โอเคเหมือนเดิม ส่วนกล้องนะครับ กล้อง IG กล้อง IG เนี่ย ด้วยความที่เลนส์ของผมอะ เห็นไหม เลนส์มันเป็นรอยอย่างเยอะเลย เนี่ยไม่รู้เห็นไหม เห็นปะ รอยมันเยอะมากนะครับ รอยที่เลนส์เนี่ยทำให้เวลาถ่ายแล้วมันฟุ้งพอสมควรนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเป็นที่เครื่องผมนะครับผม กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็ยังโอเค ยังใช้งานได้นะครับใส่ฟิลเตอร์ก็ยังโอเคอยู่เหมือนเดิม ก็ตามสไตล์ SE เนาะ7ล้านนะครับ มันอาจจะไม่ได้คมเท่าไหร่ มันจะเน้นแบบฟุ้งๆหน่อย รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยซูมได้ประมาณน่าจะ 3x นั่นแหละนะครับ หรือว่า 5x เนี่ยทำไมมันใกล้จัง <laughs> แต่ว่ากันสั่นก็ตามนั้นแหละ IG มันไม่ได้รองรับกันสั่นขนาดนั้นเนาะ โอเค เป็นแอปกล้องหลักกันนะครับ กล้องหลักเนี่ยซูมได้ นี่ 5x นะครับ วิดีโอแน่นอน 4K 60 ทำงานเต็มระบบ แต่เลนส์ฟุ้งหน่อย <laughs> เป็นรอยเยอะนะครับ แต่ลื่นสบายนะครับ กล้องหน้า HD 30 นะ Full HD นี่เห็นนะ 13 Pro <laughs> กล้องมันอัลบั้มมาก กล้องใหญ่ Slow motion เนี่ย 240 frame rate Full HD เนาะ แล้วก็ Time lapse ถ่ายได้นะครับ โหมดบุคคลเนี่ยแน่นอน 1x นะครับ ถ่ายแบบเฉพาะคนเท่านั้นเนาะ สิ่งของไม่ได้นะครับ เหมือนเดิม ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ เครื่องนี้นะครับ ไหนๆแต่พอแบตมันใกล้หมดนะ ตอนนี้เหลือ 11 นะผม เห็นปะเครื่องมันจะมีอาการกระตุกกระตุกแล้ว เพราะแบตมันเริ่มเสื่อมเนาะ เริ่มหนักแล้ว
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
ส่วนการเล่นเกมเนี่ย อันนี้ก็บอกตรงๆว่าไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะผม แต่ว่าเท่าที่เคยเล่นมาเนี่ยก็คือยังโอเคอยู่นะครับ ถ้าเครื่องมันไม่ร้อนนะเนาะ ถ้าเครื่องร้อนก็ไม่บาย <laughs> ไม่ไหวนะครับ กระตุกยับยับแน่นอน ถ้าเครื่องร้อนนะเนาะ แต่ถ้าเครื่องเย็นก็ยังว่านะครับ สบาย ฟีเจอร์การใช้งานเนี่ยก็คือ iOS 18 เลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้วแหละเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามในคลิปนี้ได้เลยเนาะ โอเคครับ ก็บ๊ายบายครับผม